ไปต่อกันที่การจัดงานสงกรานต์ของทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมากันบ้างนะคะ ปีนี้จัดใหญ่คึกคักมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการเปิดงานมหาสงกรานต์โคราช พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่มาร่วมงานนับพันคน หลังจากที่ทางด้านยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย ให้เป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยประเพณีสงกรานต์นั้นเป็นประเพณีหนึ่งที่มีคุณค่า และมีความสำคัญทางวัฒนธรรม ที่แสดงถึงความรัก ความผูกพันของคนในครอบครัวและสังคม เป็นที่ประเพณีที่งดงาม อ่อนโยน เอื้ออาทร และได้เห็นถึงบรรยากาศของความกตัญญู เคารพซึ่งกันและกัน สะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน ซึ่งการจัดงานสงกรานต์นั้นเป็นประเพณีแห่งความสมัครสมานสามัคคีในสังคมไทย จึงได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญและแก่นแท้ของประเพณีสงกรานต์ที่งดงาม สะท้อนให้เห็นว่าโคราชนั้นเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรม และทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ วัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น การประยุกต์วัฒนธรรมในปัจจุบัน ส่งเสริมในการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อต่อยอดและฟื้นฟู อนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม เพื่อให้ลูกหลานชาวโคราช เป็นผู้มีวัฒนธรรมที่ดี ผู้คนในสังคมอยู่ด้วยกันได้ด้วยความเอื้ออาทร รักษาประเพณีอันดีงามไม่ให้สูญหายไป ตลอดจนยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งการกิจกรรมการจัดกิจกรรมภายในงานนั้นเป็นการสร้างความสุขความรื่นเริงและความอิ่มเอมใจในงานสงกรานต์ปีนี้ โดยปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็มีการประชันดนตรีลูกทุ่ง ชิงช้าสวรรค์จากโรงเรียนเทศบาลสี่พ่อชำ และโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด การแสดง cover dance ร่วมสมัย การแสดงดนตรีวงมหาหิง วงซิลเวิลด์ วงทูดาวทาว การประกวดขบวนแห่สงกรานต์ การประกวดเทพีสงกรานต์ การประกวดรำวงย้อนยุค รวมไปถึงยังมีการประกวดครัวหมี่โคราช และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปค่ะ <coughs>